ช่อง สาม เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ The Series
โอ๊ย หายใจไม่ออกใจสั่น ฉันเป็นแพนิค
แพนิค
อยากจะหนีความกลัวด้วยการหงายไปข้างหลังไปเลย
ตื่นตระหนกไม่ตกใจ
โรคแพนิคจริงๆเป็นโรคที่รักษาไม่ยากเลยนะครับ
ฝุ่นควันไฟ วิกฤตคนไทย วิกฤตประเทศ
เริ่มเจ็บคอแล้วแบบจามมีน้ำมูกคิดว่าเพราะเป็นอากาศเนี่ยแหละค่ะ
ไม่รู้ ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร ทำไมทรมานกับการเดินทางจังเลย แบบแค่รู้ว่าพรุ่งนี้จะนั่งรถตู้อะ ก็รู้สึกกลัวแล้วว่าจะเกิดอุบัติเหตุไหม เหมือนคิดไปก่อนแล้วว่า เราจะตายไหม เราจะตายไหม
หญิงคนนี้ต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองแบบไม่ทราบสาเหตุ จนมารู้ทีหลังว่าตัวเองเป็นโรคแพนิค
ตอนอยู่กับเพื่อนอยู่กับที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรู้สึกปกติ แต่พอกลับบ้านไปอะ บางทีนั่งกินข้าวอยู่ก็รู้สึกอยากร้องไห้ จะไปอาบน้ำก็จะร้องไห้อีกแล้ว โดยที่เราไม่ได้นึกถึงเรื่องอะไรเลยนะคะ แค่รู้สึกว่ามันอยู่ๆชีวิตมันก็เศร้า แล้วก็เริ่มลามไปชีวิตคนอื่น ที่บ้านจะขึ้นมาหา ที่ ที่บ้านอยู่ที่ภาคใต้อะค่ะ จะขึ้นมาหาเราที่กรุงเทพ เราก็ห้ามไม่ให้เขาขึ้นมา เพราะเรารู้สึกว่า เราจะเป็นห่วงเขามาก ถ้าเขาจะเดินทางขึ้นมา ถึงแบบเดินทางด้วยรถทัวร์ หรือว่าไม่ด้วยวิธีอะไรก็ตามอะ เราจะรู้สึกว่าไม่อยากให้มา แล้วมันมากกว่าเดิมด้วย ก็คือเราดะ กลายเป็นไปกังวลชีวิตคนอื่นด้วย หมอบอกว่ามันเป็นการเครียดสะสม พักผ่อนน้อยสะสมร่างกายไม่ได้พักผ่อนเป็นระยะเวลาที่แบบพอสมควรอะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้สารเคมีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ร่างกายของเราแบบสะท้อน เอ่อ อาการแบบนี้ขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ย
คนที่เป็นแพนิคเนี่ยอยู่ดีๆก็จะมีอาการรู้สึกกลัวขึ้นมาเหมือนเรามีเรื่องอะไรที่เรากลัวเรากังวลใจแต่ว่าในขณะนั้นอาจจะไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยเหตุการณ์ปกติแต่อยู่ดีๆเนี่ยเรามีอาการเหมือนกลัวอะไรมากๆขึ้นมาครับก็คือมันจะเริ่มจากใจเต้นเร็วเหงื่อออกนะครับรู้สึกหายใจแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยเต็มอิ่มถ้าเป็นมากๆเนี่ยคนที่เป็นแพนิคเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอะครับกำลังจะขาดใจอะเหมือนเรากำลังจะกำลังจะตายประมาณนี้นะครับคาดการณ์ไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ เราจะมีอาการเวลาไหน แต่ว่าคนที่เป็นโรคแพนิคเนี่ย ไม่ต้องมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรากลัว แต่ว่าสมองเขาอะแปลความหมายสิ่งเร้าบางอย่างเนี่ย ในทางที่อาจจะเป็นอันตรายต่อเรา ก็ทำให้เขามีการตอบสนองทางร่างกาย แบบที่มีอาการแพนิคครับ
คุณเจี๊ยบละละนาเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นโรคแพนิค ด้วยความที่เป็นหมอ จึงไม่เคยคาดคิดว่าตัวเองจะเป็นโรคนี้ได้
โอ้โห ตั้งแต่ตอนนั้นเจี๊ยบน่าจะอายุประมาณ ยี่สิบแปด ย่างเข้า ยี่สิบเก้า เป็นช่วงที่เจี๊ยบกำลังเรียนต่อหมอฉุกเฉินอยู่ค่ะ เป็นปีสุดท้ายและกำลังจะจบหมอฉุกเฉินแล้วเนี่ย วันที่เจี๊ยบเป็นเองครั้งแรกเนี่ย ก็เกิดเหตุมาจาก เจี๊ยบลงเวรเนาะ ตอนนั้นอยู่เวรดึกอะไรเงี้ย เราก็จะไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเพื่อน ด้วยความที่ตอนนั้นทั้งเรียนทั้งทำงาน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเที่ยวเนี่ยมันมีจำกัดมาก เจี๊ยบก็เลยเนี่ยรวบเลย ไม่ ไม่นอน แล้วก็จองเครื่อง จองตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวญี่ปุ่น ระหว่างที่เราอยู่ในเครื่องอ่ะ เจี๊ยบจำได้เลยว่าเจี๊ยบหลับไป แล้วอยู่ดีอ่ะตื่นขึ้นมาเหมือนกับโดนคนกระชากอกแบบ อย่างเงี้ย แล้วก็กลายเป็นเรารู้สึกว่า โอ๊ย หายใจไม่ออก แน่นหน้าอก ใจสั่น เต้นรัว ปับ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  แบบ มือเหงื่อแตกเลยอ่ะ แบบมือเหงื่อแตก แบบ อุ๊ย รู้สึกแบบ หายใจไม่ออกอ่ะ นั่นแหละ เจ๊ก็เลยรู้แหละ ฉันเป็นแพนิค แล้วก็ตอนนั้นน่ะ จังหวะนั้นน่ะ ทั้งๆที่ตัวเองเป็นหมอนะ รู้ว่าเนี่ยเป็นแพนิค ร่างกายฉันไม่ได้เป็นโรคหัวใจหรือใดๆทั้งสิ้น แต่ เราไม่สามารถควบคุมร่างกายหรือความคิดของเราได้เลยว่า เฮ้ยเนี่ยก็รู้แล้วว่าเป็นแพนิคมันไม่ตาย แต่อาการทางกายมันไม่หาย
พอหยุดยาไปได้ประมาณ หนึ่ง ปี แต่ก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิม ก็คือ นอนดึกดูซีรีส์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พักผ่อนน้อยเหมือนเดิม แล้วอยู่ ๆ มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ก็คือกลัวแม้กระทั่งขึ้นลิฟต์ ขึ้นบันได ขึ้นบันไดเลื่อน กลัวว่าเราอะไม่สามารถยืนอยู่บนบันไดเลื่อนได้ มันเหมือนจะหงายหลัง ขึ้นแล้วจะหงายหลังตลอด มันเป็นความรู้สึกที่เรากลัวมากจนอยากจะทิ้งชีวิตนี้แล้วอะ คืออยากจะหนีความกลัวด้วย ด้วย ด้วยการหงายไปข้างหลังไปเลย เหมือนแบบ เออ จะตายก็ตายเหอะ
โรคแพนิคจริงๆเป็นโรคที่รักษา ไม่ยากเลยนะครับ กินยาแล้วส่วนใหญ่ ดีขึ้นมากๆจนกระทั่งแทบ ไม่มีอาการเลย บางคนเนี่ยไม่รู้ว่าอันนี้เป็นโรค โอ้ทุกข์ทรมานอยู่ตั้งนานเลยนะครับ แล้วก็ บางที มีหมอแนะนำให้มาหาจิตแพทย์ ก็ไม่อยากมาหาจิตแพทย์ เพราะว่า มาหาจิตแพทย์ที่มันเหมือนป่วยทางจิตนะครับฮะก็ ทนอยู่นะครับ อ่าบางคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันเนี้ยอ่าเป็นโรครักษาได้
สรุปแล้วก็พอหลังจากที่เจ๊ไปหาคุณหมอเนาะแล้วก็ใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งในการแบบว่าคุณหมอเขาก็จะถามอาการเราเรื่อยๆดีขึ้น แต่ต้องกินยาอยู่ ของเจ๊ต้นตอคือพักผ่อน มาจากการทำงานหนักใช้ใช้ชีวิตที่หนักหน่วงสมัยก่อนเราก็คิดว่าเออเวลาถ้าเราทำงานหนักถ้าเราจะไม่สบายมันคงแสดงออกทางกายอย่างเดียวว่าอ่ะเป็นไข้ล้มหมอนนอนเสื่อหรืออะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยอยู่ดีมันออกมาแสดงทางด้านของเอ่อจิตใจแล้วก็เป็นเกี่ยวกับระบบสารสื่อประสาทในหัวที่มันทำงานผิดปกติจากการที่เราพักผ่อนน้อยแล้วมันก็แสดงออกมาในรูปของแพนิคอยู่ดีก็จะควบคุมสติไม่ได้อะไรแบบเนี้ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ตอนนี้จะต้อง balance ชีวิตแล้วก็ไม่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 ทำงานเวรดึกแล้ว
ใครที่ที่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีอาการที่ตัวเองหาคำตอบไม่ได้เศร้าหรือว่ามีอาการประมาณนี้ค่ะ จริงๆอยากให้ครอบครัวเข้าใจเขาแล้วก็เปิดรับข้อมูล ข้อมูลพวกนี้ในอินเทอร์เน็ตเยอะมากตอนนี้ เราสามารถหาข้อมูลแล้วก็ช่วยเหลือกันได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้กำลังใจกันเป็นแบบสิ่งที่ดีที่สุด การที่บอกว่าไปหาหมอเถอะ มันคือคำ ความเป็นห่วงที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นโรคนั้นอยู่จริงๆค่ะเหมือน ช่วย เสริมกำลังใจเขาให้เขากล้าที่จะไปพบจิตแพทย์เพราะว่าบางคนเขาก็ยังไม่เปิดใจ ตรงนี้ว่าคนที่ไปหาจิตแพทย์คือคนบ้าเท่านั้น
จากความมักง่ายของคนไม่กี่คนสู่ความหายนะคนหมู่มากในจังหวัดเชียงใหม่
มันเกิดจากคนเผาป่านะคะ
ไม่มีความรับผิดชอบเห็นแก่ตัว
แค่คุณจุดไม้ขีดก้านเดียวเนี่ยคุณสามารถเผาเขาได้ทั้งลูก
ที่คนสู้ไฟต้องสละเวลาส่วนตัวมาช่วยกันดับไฟและนักสู้ฝุ่นต่างต้องหาหนทางเพื่อการอยู่รอดเรื่องราวจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
อย่างต่างประเทศเข้ามาเนี่ยถาม คุณอยู่อย่างนี้ได้ไง
วันนี้เพิ่งมาเป็นวันที่สองก็รู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มเจ็บคอแล้วแบบจามมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะอะไรครับ
คิดว่าเพราะเป็นอากาศเนี่ยแหละค่ะ
เรื่องจริงผ่านจอ The Series